ว่าเซเลนสกี้ก็ก็เรียกว่าหน้าแหกนะฮะจีนไม่ให้การสนับสนุนแต่อย่างใดถึงแม้ว่าจะทำการเดินสาย มาถึงสิงคโปร์นะครับเพื่อที่จะพยายามนะฮะกล่อมเอเชียโดยเฉพาะจีนเพื่อให้อาวุธ กับทางเซเลนสกี้เพื่อต่อสู้กับรัสเซียเพิ่มมากขึ้นแต่จีนนั้นก็เป็นมิตรกับทางรัสเซียมากกว่า จะเป็นมิตรกับทางฝั่งของยูเครนนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศก็มีประเด็น ร้อนๆนะครับหลายประเด็นโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจที่กำลังบานปลาย เริ่มต้นก็ยานฉางเอ๋อนะครับ หกของจีนก็ปรากฏว่าลงจอดด้านไกลของดวงจันทร์ประสบความสำเร็จ จีนเปิดเผยว่ายานสำรวจดวงจันทร์ ในภารกิจฉางเอ๋อหกนะครับลงจอด ด้านไกลของดวงจันทร์ได้ประสบความสำเร็จเพื่อนำตัวอย่างของดิน และหินจากจุดดังกล่าวนะครับกลับมาเป็น ผลตรวจสอบที่โลกเป็นครั้งแรกนะครับแค่คืนเดียวก็ปรากฏว่าเกาหลีเหนือส่งบอลลูนขยะ นะครับมายังเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นอีกหกร้อยลูก กองทัพเกาหลีเหนือเปิดเผยว่า นะฮะเขาไปฮะกองทัพเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเกาหลีเหนือส่งบอลลูนบรรจุ นะฮะมายังเกาหลีใต้เพิ่มอีกหกร้อยลูกภายในคืนเดียวกันแม้จะมีคำเตือนว่าเกาหลีใต้จะใช้มาตรการตอบโต้อย่างรุนแรง กรณีการทำยั่วยุในลักษณะดังกล่าว นะครับเอกอัครราชทูตของอังกฤษประจำเม็กซิโกนะครับทำเรื่อง ตกตะลึงฮะปรากฏว่าเอาปืนไรเฟิลนะครับ เล็งเพื่อนร่วมงานปรากฏว่าโดนไล่ออก เอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำเม็กซิโก โดนไล่ออกอย่างเงียบๆแล้วหลังเขาก่อเหตุ ใช้ปืนไรเฟิลเล็งไปยังลูกจ้างสถานทูตแล้วถูกถ่ายคลิป เอาไว้ในขณะที่ทนายของทรัมป์ก็ลั่น นะครับ ลุยชิงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปสำหรับทรัมป์นะครับแม้ว่าตัวเองจะอยู่ในคุก ทนายความของโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่าจะเดินหน้าต่อสู้ศึกเลือกตั้งชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาต่อไป ต่อให้เขาจะถูกตัดสินจำคุกก็ตามนะครับในขณะที่มีการจับนักเคลื่อนไหว แปะโปสเตอร์ทับภาพของ โมเนนะฮะเพื่อทำการประท้วงโลกร้อน ตำรวจฝรั่งเศสทำการจับกุมนักเคลื่อนไหวหญิง หลังนำโปสเตอร์มาแปะกับภาพ โมเนในพิพิธภัณฑ์ซึ่งไม่มีกระจกป้องกันเพื่อเรียกร้องความสนใจ เกี่ยวกับวิกฤตเรื่องของสภาวะอากาศ ในขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูก็ยืนยัน ไม่หยุดยิงในฉนวนกาซาจนกว่าจะบรรลุสามเป้าหมายสำคัญ เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรี ของอิสราเอลยืนยันจะไม่มีการหยุดยิงถาวรจนกว่าอิสราเอลจะบรรลุเป้าหมายสำคัญสามอย่าง ขณะที่โจไบเดนก็บอกว่าอิสราเอลเสนอหยุดยิง ให้แก่ฮามาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่จีนก็เตรียมฟื้นการเก็บภาษี สินค้าไต้หวันหนึ่งร้อยสามสิบสี่รายการนะครับเริ่มกลางมิถุนายนนี้ รัฐบาลจีนจะกลับมาเก็บภาษีไต้หวันจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสี่รายการโดยเริ่มต้น กลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจากกระทรวงการคลังของจีนประกาศระงับ การยกเว้นภาษีภายใต้ข้อตกลงการค้าเนื่องจากไต้หวันไม่ยอมจะทำการตอบสนองในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา นะครับยืนยันให้ความสำคัญกับ ความมั่นคงของเอเชียนะครับเชื่ออเมริกันปลอดภัยก็ต่อเมื่อเอเชียนั้นปลอดภัย ลอยออสตินฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวในเวทีการประชุมความมั่นคงแชงกรีล่า Dialogues นะครับที่สิงคโปร์ยืนยันว่าสหรัฐอเมริกายังคงให้ความสำคัญกับประเด็นความมั่นคง นะครับ เอเชียแปซิฟิกหลังจากที่หลายฝ่ายกังวลว่าสงครามทั้งในยูเครนและกาซาอาจจะกำลังเบี่ยงเบนความสนใจของอเมริกัน ไปจากพันธมิตรด้านความมั่นคงในภูมิภาคแห่งนี้นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ เซเลนสกี้ฮะผู้นำของยูเครนจู่ๆก็มาโผล่ที่สิงคโปร์ หาเสียงหนุน จากชาติเอเชียนะครับกลางที่ประชุมแชงกรีล่า ไดอะล็อกหารือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาแก้เกมสู้รบในยูเครน สำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์และ เอ พี นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนขอไปฮะ รายงานว่าประธานาธิบดีโวโรโดมีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน พบบรรดาผู้นำชาติต่างๆรวมทั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซีย และพบรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหลังบินเข้าสิงคโปร์ แบบ หมายลับไม่มีการเปิดเผยพบกับผู้นำต่างๆรวมทั้งสิงคโปร์อินโดนีเซียหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ การสู้รบกับยูเครนนะครับโดยมีรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับก่อนขึ้นเวทีกล่อมชาติเอเชียประชุมความมั่นคง Dialogues นะครับหนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์รายงานว่า ประธานาธิบดียูเครนนะครับได้เดินทางถึงสิงคโปร์และมีกำหนดการกล่าวในการประชุมความมั่นคงเชงกรีล่านะครับ Dialogues เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยช่วงเวลาที่กำหนดมีการให้รัฐมนตรีกลาโหมของสิงคโปร์ และรัฐมนตรีกลาโหมของมาเลเซียขึ้นพูดโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดได้เปิดเผยกับ Straits Times ว่าคณะผู้แทนของยูเครน ตั้งความหวัง จะได้พบกับรัฐมนตรีกลาโหมของจีนจงกวินนะครับในสิงคโปร์ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นทูตของอังกฤษปรากฏว่าไปเอาปืนไรเฟิลหันไปหาเจ้าที่นะครับ ของสถานทูตนะทำท่ายิงนะจู่ๆก็โดนปลดฟ้าผ่าอย่างกระทันหันซึ่งก็เป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย นะครับในช่วงวินาทีที่ อดีตเอกอัครราชทูตนะฮะของอังกฤษประจำเม็กซิโกนะครับเจอห์น เบนจามินนะครับได้ถูกสั่งปลดนะฮะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแบบเงียบๆระหว่างเดินทางสองรัฐ ดัง ด้าน แก๊งยาเสพติดนะฮะ ทูตอังกฤษก็ถือปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่งเล็งเข้าใส่เจ้าที่สถานทูตเม็กซิกันฮะสร้างความตกอกตกใจไปทั่วฮะซึ่งเป็นเรื่องแปลกๆฮะอังกฤษก็ตัดสินใจทำการปลดทูตดังกล่าวในทันที แต่ประเด็นที่เป็นไฮไลท์วันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เซเลนสกี้ฮะก็โผล่ในการประชุม นะครับที่เรียกว่าเป็นการประชุม ที่เกี่ยวข้อง นะครับ Shangri-La Dialogues นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา และทางจีนนะครับก็มาด้วยซึ่งเขาก็พยายามกล่าวปราศัยเพื่อที่จะหาคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุดได้รับการสนับสนุนให้มากที่สุดนะครับรอยเตอร์ชี้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมของจีนกล่าวต่อคณะผู้แทนนะครับปักกิ่ง ระมัดระวังไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเสริมว่าพวกเราไม่ให้อาวุธฝ่ายใดในความขัดแย้งนะครับ พวกเราวางมาตรการอย่างเคร่งครัดของสิ่งที่สามารถถูกนำไปใช้ได้ทั้งสองด้าน ด้านการทหารแล้วก็ด้านพลเรือนและไม่ได้สิ่งไม่ได้ทำสิ่งใดเพื่อกระพือเปลวไฟพวกเรายืนยันความมั่นคงต่อฝ่ายสันติภาพและการเจรจา นะนั่นเป็นคำตอบนะว่าเซเลนสกี้ก็ก็เรียกว่าหน้าแหกนะฮะจีนไม่ให้การสนับสนุนแต่อย่างใดถึงแม้ว่าจะทำการเดินสาย มาถึงสิงคโปร์นะครับเพื่อที่จะพยายามนะฮะกล่อมเอเชียโดยเฉพาะจีนเพื่อให้อาวุธ กับทางเซเลนสกี้เพื่อต่อสู้กับรัสเซียเพิ่มมากขึ้นแต่จีนนั้นก็เป็นมิตรกับทางรัสเซียมากกว่า จะเป็นมิตรกับทางฝั่งของยูเครนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น